ดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ วันนี้พ่อรัฐจะพาไปกราบไปขอปู่หลุบนะคะ ไปเอาถึงหมองถึงบอนว่าสันเพิ่นไปทางใดแต่เจน้อง เพิ่นสิไปทางพุ่นบ่
นู่นมันจะไปนู่นขึ้นไป
อ๋อเพิ่น
เตาอันนี้
อ๋อโอ้เพิ่นสิมาทางพี่ คนละทางพี่น้องพี่พี่ทั้งผีป้นทั้งผีว่าสัน เอากดไลค์กดแชร์วันนี้จะขอปู่แขนแขนว่าสัน เดี๋ยวไปฟังประวัติจากพ่อรัฐนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่อง แนวทางก็มีความเสี่ยงเด้อพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้สติในการรับชมรับฟังชอบค่อยตามเด้อค่ะ ให้ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาเดี๋ยวรอพ่อรัฐลงมาว่าสิ บอกปู่หลุบว่าซั่นมื้อนี้สิพาไปเอาแขนแขนอยู่โน่นปู่หลุบศาล พุ่มใหม่ที่เห็นทางหน้าเลยค่ะ ปู่หลุบนะคะโอ้พี่น้องบาดนี้ พอรัดผ้าบูปลา เว้ยมันยางเมื่อยแถวนี้พี่น้อง อืม มีแต่พ่นปวก มีแต่พ่นปวดเนาะพ่อเนาะ อ้ายพี่น้องเบิ่งดู ย่างจนเมื่อยเลยมื้อนี้ โอ้ อันนี้คือหยังพ่อนี่ พ่นจังซี่
ผู้เบิดเลยยิน
พุ่มเพิ่นพุ่มพุ่มผู้ใดค่ะ
พ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่นี่นะอันลูก
ได้เลยพ่อ
ผู้
ลูกว่าอันไป เที่ยงยุ่งเชียดเพิ่นไพ่ ว่าอยู่นี่ว่าซั่นว่าอยู่ข้างสามมุมนี่มันอยู่นี่
โอ้
ผมว่าที่ดินในมือนั่นก็ได้
ครับ
ปู่รูปเนาะบ่จ้า
ครับ
เพิ่นมาอยู่หม่องนี้เลยบ่พ่อ
ครับ ครับอยู่หมองนี้เลยนะ
ก็มีโพ่นเนาะเป็นโพ่นเป็นจอมปลวกเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นมาอยู่นี่ครับ
เออ
เพิ่นก็ว่ามาอยู่นี่
ก็คือพ่อ
พ่อเคยเห็นบ่
บ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อครับถาดมาอยู่ยังไง
โอ้
บ่เห็นจักเทื่อ
ครับ
ฝันบ่บัดนี้
เพราะว่า นี่มื้อนั้นก็เว้าอยู่นี่แหละ
หมอหมอทำว่าอยู่นี่
พูด ครับว่าทำมันบอกว่าอยู่อยู่พี่ก็เลยมาเอาพี่
อืม
ไอ้ไม่ได้เพิ่นอยู่นี่วันจันทร์
เอาล่ะบัดนี้ก้อนหินก้อนหยังนี่มีแต่เก่าบ่คะนี่หรือว่า
อยู่นี่ผมเสียว่ามาใส่ซื้อผมมันเจ๊กาผมมันเลยก็มาถอนใส่หมองนี้ให้เพิ่นนะ
อืมเป็นหม่อง
อืม
มันบ่เป็นแต่ยางมันครับมันคุกคิกมันต่ำเทียงกัน
ไหว้
เป็นโพนเนาะพ่อเนาะ
ครับมัน ครับ
มื้อนี้พ่อมาขอเลขหม้องนี้ล่ะ
ครับบอกนี่แหละเนี่ย
มีมีหมอธรรมเคยมานั่งเอาเหรอครับพ่อ
มีแต่โดนแล้วถ้าโดนแล้วถ้าเรียกคุณพูดอ่ะ
โอ
เข้าอ้ยู่บ่
สมัยก่อน
เขาครับเขา
โอ้เข้าตลอด
เขาก็
เดี๋ยวนี้บ่มาแล้ว
วันนี้ เดี๋ยวนี้บ่มาผมบ่บ่บ่แปลมาบ่รบกวนเพิ่นก็ให้
อืม
อืม
เฮา
ครับ
เพิ่นมากวนแล้วเพิ่นปัจจุบันเพิ่นนั่นเฮามานอนเอารถเพิ่นจะให้ก็ให้ซั่นแล้วเนาะ
แล้ว
โอ
อ๋อซับ
้
บ่รบกวนเพิ่นนะ
พ่อพ่อมานอนเอาแต่อยู่นี่เนาะ
ครับซึ่งคันเอาหมอทำมากเลยว่าเทิงคมเทิงง่าวจังซี่นะ
อืม
ย่าน
มันบ่เป็นท่าให้เพิ่นสบายใจเพิ่นอยากให้เฮาก็บอกออกรถจังนี้
ครับแมนอยู่พ่อ
อืม
แต่ว่ามันจะคือได้ใจว่าแต่มันมันออกอยู่ในทูป <laughs> มันจะคือได้
พ่อจุดผิดทางมื้อนี้มันคือบ่มีเลข
หืม
อืมพ่อจุดบ่มีเด็ก
ถูกทางอยู่
ถูก
บ่มีเลขจักโตเลยค่ะพ่อ
ถูกไปหั่น
อืม
จุดแล้วค่ะบ่ทันได้เลข
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อได้บอกเพิ่นไปล่ะค่ะ
บอกเลยเด้
บอกบอกเพิ่น บอกเพิ่นไหมดูพ่อให้เขียนเด็กออกมา
อืม
ถูกบ่มีเด็ก
อืมไม่ไม่มีเลขเลยนะครับพ่อ
บ่มีเลขจักโตเลย
บ่มีจักตัวเดียว
ตัวที่สามน่ะสิ
ครับผม
ซองมึงดูพ่อซองมึงดูมีบ่
มีอยู่
ตั้งว่า เนาะ เดี๋ยวดูมันก็เราบ่ทันจำ ทีนี้ตัวเดียววะนี่ถึงมันได้บ่บ่นะ
ว่ามันเพิ่นให้ตัวเดียวบ่ค่ะพ่อ
โอ
บ่รู้บ่รู้เดี๋ยวจะถูก
้
ก็หาไปหาเอา
แต่ว่าสิสิ
มาใส่
เอาพ่อก็เว้าดิพ่อรัดอันเวลาพ่อรัดขอเลขเพิ่นนี่มักสิได้ตัวหนึ่งเนาะ
นะ ครับ
ตัวสองตัวหนึ่งเด้พ่อขอนะ
ครับ
ได้บ่คือหมู่เด้
แต่ว่าที่บอกคือผมในใจผมคิดบ่ได้เลขนี่นะ
อ่าเอาในใจพ่อก็มี
คิดไว้ตัวใดเอาพ่อ
ครับ เดี๋ยวนี้
ตัวใดพ่อ
ในใจพ่อตัวไหนครับ
เผยเผย
สองเก้าสองผมไม่เน้นเก้าสองตัวเดียวไหม
เก้าสอง
เก้าสอง
ครับ
แล้วก็เลยมาเสี่ยงเบิ่งว่าปู่หลุบสิให้คือกันกับในใจบ่
ครับ พันพันบ่ออกให้จักตัวบ่นี่ก็ว่า
โอ้
โอ
เลขในใจพ่อคือเก้าสอง้
ครับ
ว่าจะตรงกันไหมนะพ่อเนาะ
ครับจะตรงกับบ่สองเก้าเก้าสองเห็นไหม
โอ
อืม
หมายเล้ขสามตัวสองเก้าสองนี่ในใจเนี่ยนะมัก เดี๋ยวนี้
อืมงามงามค่ะเลขงาม
สองเก้าสอง
ขนลุก
สามตัวใช่ไหมพ่อ
ครับ
สองเก้าสอง
สองเก้าสองโอ้เลขสาม
ครับ
สองเก้าสอง
ครับ
เลขหาม
ครับ
เลขสามตัว
ครับ
โอ้ต้นไม้หลายแล้วพ่อเนาะ
ครับ
เอาขนคิงลูกที่ได้ล่ะค่ะพี่น้อง
นี่ละ ขัน ขัน ขันขันมามาสองเก้า มาเก้าสองวะ
อืม
อืม
สองตัวผาดแต่ว่า
มาลุ้นเลขทูบเนาะ
มันมักเด้ผมเลยว่ามักตัว
เลขทูบไม่มีเลย
เหมือนมันกำลังมาตัวหนึ่ง
สิได้อยู่ตัวหนึ่งค่ะพ่อ
เอามาลุ้นกันมันจะเป็นตัวไหนนะพ่อเนาะ
โอ้นั่นนั่น
ครับ
สิบ่ได้สองตัวซะบ่พ่อ
ที่มามาจากไหนพ่อสองเก้าสองเนี่ยพ่อ
เฮ้ย ในใจมัก
เรามากเราสิซื้อ้
โอ
เป็นวีวีมากเลย
คือว่าอันแม่โคผู้มันกับฝันผมบอกฝันแล้วผมมาตีได้ว่า มันผมผมบ่มักหกผมมักเก้าแม่ผมเลย ในใจมันมักเก้าเขามันรถก็อยู่แม่งสั่นก็ได้
โอ้สองเก้าสองสองหกสองนะพ่อเนาะ
มักมักเก้าติดครับแมน
กันไว้
ครับ
มา มาแล้วนะครับผม
ตัวไหนมีไหม
อืม
มันจะเป็น
บ่ศูนย์กับเก้า
โอ้โหถ้าเก้าแล้วนี่เฮเลยนะพ่อเนาะ
อ่า
เออใช่เหมือนเก่า
อืม
คือสองตัวเนี่ยพ่อชอบคือเก้าสอง
ใช่
อืมเก้าสองสองเก้าเขียนเลย
ภูมิ โพ่นปูหลูบเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นภูมิ พอรัดกาพึ่งผ้ามาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สุเทียพ่อเราสิมานอนฝันนอนขอจังสีคอยบอกทางช่อง
เก้าสองหกสอง ผมผมเห็น ผมเห็นพ่อนอนนี่ผมก็
<laughs> พ่อนอนอีหยังก็หันซ่องเลข
จะผมหัวเราะนะ
พอรัดแก้ตัวให้ใหม่รุ่นเลขทูบ
เลขหกป่ะ
ตังว่าตัวใดเนาะ
ตรงไหนน้อบ่ค่อยชัด
เดี๋ยวสิเบิ่งให้
โอเค
อืม เดี๋ยวใหม่เบิดก่อนพ่อ
อยู่ไหน
บ่ค่อยชัด
อืมปูเอาชัดๆเด้อ
ครับอันนี้ก็เป็นเลขของพระรัตนะครับผม
อืมอีพ่อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เก้าสองสองหกสองนะครับ
สิบแปดพ่อ
ฮะ
สิบแปดถึงเทิงเป็นเลขหนึ่ง
ได้สิบแปด
อ่าน
ได้สิบแปดค่ะ ข้างบนเป็นเลขหนึ่งเลขทูบได้หนึ่งแปดนะคะ
เลขทูบได้หนึ่งแปดนะครับผม
งาน ครับ
คือหนึ่งแปดอ่ะเขียนเพิ่มเลยนะครับผม
อ่าเลขถูกกัน
ค่ะเลขแปดนะนะ
ผู้เลขสวยเนาะพ่อเนาะ
เลขสวยเลขสวยเลขแปดนะคะ
ทูบ หนึ่งแปด
หนึ่งแปดเด้อค่ะเลขทูบ
หนึ่งแปดนะครับ
อ่ะ
นี่นะครับผมว่าชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
เอาน้ำพอจังสัตว์
เก้าสองหกสองทูบหนึ่งแปดนะครับ
ถือตู้มากเถอะละพี่น้อง ใช้วิจารณญาณ
ชุดต่องวดนะพ่อเนาะ
เอียงมาตั้งพีนะพ่อ
ครับ
เอียงมาทั้งเรือ เออจังสี่เห็นชัดในบัดนี้เนาะเอาชอบจังตามเด้อค่ะ เก้าสองเก้าสองสองหกสองเก้าสองหกสองทูบหนึ่งแปด